ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆ นักเรียน ชาวม.5 ทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับครู ในวิชาสังคมศึกษา สาขาเศรษฐศาสตร์นะคะ ค่ะ วันนี้ เราจะมาเรียนกันเรื่อง กฎของอุปทานค่ะ นะคะ อุปทานเนี่ย เราเคยเรียนกัน บ้างแล้ว ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้เรามาดู เรื่องของกฎของอุปทาน ว่าเป็นอย่างไร นะคะ ค่ะ กฎของอุปทาน ภาษาอังกฤษนิดนึง Law of Supply นะลูก ถ้าราคาสินค้า หรือบริการเพิ่มขึ้น ผู้ผลิต จะผลิตสินค้า ออกมาจำหน่าย เพิ่มขึ้น นะคะ ค่ะ นี่คือกฎของอุปทานซึ่ง เป็น เช่นนี้ ทุกๆประเทศ ค่ะ แต่ ยามใดล่ะ ที่ไม่เป็นไปตามกฎ ปัจจัยใด ที่ทำให้ไม่เป็นไปตามกฎ นะคะ บ้าง ค่ะ วันนี้ เราเอาสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด นะคะ นักเรียนพบเจอ คุณครูและทุกคน พบเจอแล้วนะคะ ปัจจัย โรคระบาดโควิดค่ะ ซึ่งทำให้ ถือว่าเป็นปัจจัยต่อการผลิต นะคะ โรคระบาดโควิดถือว่าเป็นปัจจัยต่อการผลิต เป็นปัจจัยอย่างไร นะคะ สมมุติว่า โรงงานอุตสาหกรรมเคยผลิตสินค้าออกได้ ครั้งละ10,000 ชิ้น มีพนักงาน 1,000 คน ยามเป็นโรคระบาดโควิด ทางโรงงานก็ไม่สามารถให้พนักงานเนี่ย มาทำงาน ได้เต็มจำนวนค่ะ คงจะได้เพียงครึ่งหนึ่งสลับกันมานะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะทำให้เกิดภาวะโรคระบาดในโรงงานได้ ค่ะ นี่ถือว่า เมื่อพนักงานมาน้อย การผลิตก็น้อยใช่ไหมคะ พอผลิตน้อยเสร็จแล้ว ก็ยังมีปัญหาอีก คือมีข้อจำกัด ในการขนส่ง จาก จังหวัด ถ้าเป็นจังหวัดที่มี ความเสี่ยงต่อโรคระบาดสูงไปหายังจังหวัดต่างๆก็จะต้องมีการขั้นตอนตรวจคัดกรองนะคะมีมาตรการค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้การผลิตสินค้าออกสู่ท้องตลาดน้อยลง เราจึงถือว่า โรคระบาด นะคะ ทำให้เป็นปัจจัย ในการผลิตนะคะ เป็นปัจจัย ในการผลิต เป็นยังไงเป็นปัจจัยแบบไหนทำให้ไม่เป็นไปตามกฎของอุปทานค่ะ ค่ะ ถ้านักเรียน คนไหน มีข้อสงสัยก็สามารถ สอบถามมาได้นะคะ ค่ะในวันนี้ คุณครูก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะคะ ก็ขอให้ นักเรียนทุกคน มีความสุข นะคะ ปราศจาก โรค โควิดนะคะสวัสดีค่ะ